สวัสดีชาวตุลค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 1 ธันวาคม คุณได้ราชินีถือดาบ ส่วนเขาได้ 6 ถ้วยนะคะ เริ่มจากคนโสดก่อนนะคะ วันนี้มีโอกาสจะมีคนเก่าๆนะคะ ที่เคยรู้จักกันแล้วเนี่ยกลับเข้ามาในชีวิตนะคะ แต่ว่าคุณได้ไพ่ราชินีถือดาบเนี่ยแปลว่าคุณจะตัดสินใจได้โดยเร็วนะคะ แล้วเมย์มองว่าน่าจะเป็นการปฏิเสธอดีตด้วย เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเป็น delete your ex แล้วก็ definitely no นะคะ คนเก่าคนนี้ถึงแม้จะมีความรู้สึกดีๆนะคะ หลงเหลืออยู่ให้กับเขา แต่ว่าสำหรับคุณเนี่ยคุณเด็ดขาดนะ แสดงว่าข้อเสียของเขาเนี่ยอาจจะแย่นะคะ แล้วคุณก็ไม่อยากจะไปต่อนะคะ ก็เลยตัดสินใจที่จะปฏิเสธคนเก่าๆนะ ถ้ามีคนเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ คุณแล้วก็แฟนของคุณนะในวันนี้นะคะ สามารถที่จะตัดนะคะเรื่องราวในอดีตที่มันเป็นสิ่งที่ทำผิดต่อกันอะไรที่มันไม่ดีออกไปได้นะคะ Delete your ex แล้วก็ definitely no นะคะ ก็หมายถึงว่าตัดพลังงานด้านลบออกไป เพราะว่ายังอยากที่จะไปต่อนะคะ6ถ้วยก็หมายถึงว่าถึงแม้เขาจะมีด้านไม่ดีบ้างนะคะ แต่ตัวคุณเนี่ยเมื่อมองดูแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนนะมันยังมีด้านดีมากกว่า ความดีในตัวเขายังมีมากกว่า ดังนั้นคุณจะเลือกที่จะตัดนะคะสิ่งที่เป็นลบออกไป แล้วก็เลือกที่จะไปต่อนะคะ